In my dream last night, I was in a city I've never seen. All passengers were looking at me closely and never talked to me.
ส สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับอยู่ผมนาย Kaito GH เกมเพอร์เรอร์นั่นวิ่งแล้ววิ่งแล้วนะจากคราวที่แล้วที่บ๊อบบอกว่าได้ตำรวจได้มาจากการที่ The Order แล้วนะครับเลยต้องรีบไปช่วยแย่ลืมปิดเพจ ไม่ <laughs> ให้ ต้อนรับ เลย ยังไม่เข้าไปสินะ ทันทีคงต้องไปช่วยพวกนั้นก่อน
Hang in there, guys.
ใจอดทนไว้เพื่อนกำลังไป แย่ โดดข้ามเชด เฮ้ย น่า อ่ะเข้าโลกลิมโบเลยคิวดันเต้ มา กีฟิตอ่ะมาเราลองของใหม่กันหน่อยดีกว่าครับ วู้ เย้ นะครับของใหม่คือกงจักรนั่นเองครับเห็นดอกบัวเป็นกงจักร เอื้อเต็มเต็ม เย้ เอ้ยทอร์นาโดครับทอร์นาโดนี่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  เนี่ยของใหม่นี่แม่งมันจริงๆเนี่ย เออเออ นะครับแล้วก็มีท่าโกงอย่างการล่อนกงจักรไปด้วยแย่ อะไรไม่ให้ฟื้นหรอก แย่เจอขวาน นั่นแน่เฮ้ยมีเลื่อยด้วยเหรอ โอ้ชิตหั่นรถมึงหั่นเป็นเนยเลยใครเหรอ เฮ้ย หลบแบบดิจิตอล แน่สปินกับกำแพงหนึ่งทีครับ นะครับตรงนี้โจมตีได้แค่ ตรงหน้าท้องเท่านั้นนะครับเอ้ยเกือบ เรียกว่าใช้หมัดจะดีกว่านะ นะครับใช้เจ้านี่ไม่ค่อยได้ผลเลยนะ แย่ฮึบไม่ได้แดก ชาร์จหมัดอุ้ย มีการแปลงร่างเหรอ นะครับจะทำให้คลั่งกว่าเดิมหน่อยนะครับเย้ ฮัลโหล เอาไปกิน เย้ ไป เย่ เรียบร้อยนะครับ อ่า ทางก็จะบล็อกทางเดิมไป อินแฟติด
Damn it!
เชื้อบ้าจริง
They're breaking in from Limbo too.
พวกนั้นเข้ามาในลิมโบด้วยสินะ พวกนั้นจะพังลิมโบสินะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ซึ่งอาวุธกงจักรนะครับ เห็นดอกบัวเป็นกงจักรก็ เนี่ยใช้ทำลายที่อยู่ไกลได้นั่นเองเนี่ยเป็นของที่โกงมาก
Where are you guys?
อยู่ไหนกันนะพวกนาย เอ้า ได้ยังไงเนี่ยโอเคมันมีของให้ เอ้ย มีของให้ซื้อ เออ ก็ถูกแล้วที่ว่า ไม่จำเป็นนะครับ โอเค เกมกระตุกเล็กน้อยใจเย็นๆแหลก นะ โอเค ฝั่งตรงข้ามก็มีเนี่ย ไม่ต้องรีบลงเนี่ย โอ้ no เกือบล่วง เฮ้ย แมงมุม อ้าว ผิด ไม่โดน กำ ให้ตายสิ เดี๋ยวแล้วค่อยลงข้างล่างนะครับ มาเพื่อเก็บของนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเป็นลอสโซนะ เก็บไปแล้ว โอเค let's go โอ้โอ้ทำไมเป็นขาวดำ อ๋อ โลกจริง เฮ้ย มึงได้ยินไหมอย่ายิง เอื้อเอื้อตายเลย เช็ดเค แคท มันยิงทุกคนเลยว่ะ อยู่ไหนเนี่ย แคท อือ ตรงนี้มีของนะครับ มีแมงมุม เราห่วงของกัน อ้าว เพราะข้างหลังก็มี กลัวหันไปเจอลอสโซ่เดี๋ยวแสดงว่ากูโง่ตลอด โอ<laughs> เค พังไป อือ ฮะ เอ้า อ๋อ ไอ้พวกนี้กำลังพัง
The graffiti.
กราฟฟิตี้
Just keeping them out.
อืมทำให้ล่อพวกนั้นได้สินะ
Nice work, Cat. Hey!
เยี่ยมไปเลยแคท เฮ้ย
Over here, Saw Boy!
ทางนี้มนุษย์เลื่อย ไอ้หนุ่มเลื่อย แบบไอ้ซอบอยนี่มันสามารถ สามารถปล่อยขวานได้เนี่ย เอ้ย ปล่อยเลื่อยได้เนี่ย ถือว่าโกงมากครับ เย้ เฮ้ย หลบไป เฮ้ย ไม่ดีแดก หมัดไป เอาว้าวได้ไงวะ อีกนิดนึง เข้ามาอีกหน่อย เข้ามาอีกหน่อย เย่ กระตุกเลย กระตุกเลย อีกหน่อย อีกหน่อย อือ อ้าวว้าว ฟันทางอื่นไม่ได้เนี่ยครับ ต้องฟันได้แต่หน้าท้องอย่างเดียว เอ้ยเจ้าเต็มเต็ม เออรัวรัวรัว เออเออ เย่ ระวังระเบิดด้วยครับ มันทิ้งบอมได้ yes อุ้ย นั่นครับ เราใช้ แบบกวนตีนไม่ได้เลย วู้ เฮ้ย เกือบ หนึ่งสองสามไปเลยไฟไพเซอร์ฮึบหลบ เรียกว่าดิจิตอลเรียกว่าดิจิตอลได้เลยนะครับ อือ โอ้ยหลบวะ เออ เอาชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเออไปกิน เย่เย่เนี่ยครับเราต้องคอยดูด้วยสองทางเลยนะครับ Hello เพื่อนฝูงอุ้ยอือหือเกือบเกือบ แทงหลัง เฉพาะตัวนี้นะครับที่ต้องเล่นหลังอย่างเดียว อัปเปอร์คัตไปเลยไปไพเซอร์ลงไป เย้ ไม่โดน เนี่ยครับ อุ้ยเกือบไม่เกือบแล้วแบบหนึ่งเลือดเป็นสิ่งจำเป็นนะครับโอ้ยมุมกล้อง มุมกล้องเป็นสิ่งที่เลวร้ายเหมือนกันในเกมนี้ นะ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดไอ้เอ้ยเราความจริงเราจะสวนกับมันก็ได้นะครับเออได้ยังไงกันวะ ทำได้ยังไงกัน เรียบร้อยได้เลือดคืนด้วยแย่ ประตูไม่เปิดเฮ้ย เอาอืม ผู้หญิงอยู่ข้างหลังนั้น อินเวสอ๋อพวกมันจะระเบิดประตูนะครับเราก็ เราก็อันนี้ส่งไปด้วยใช้ ซี โฟร์ ระเบิดประตูนะ จำไว้ จับเป็นไม่ก็ตาย Bitch is here อีดอกอีไทย three two one ตึมนะ bitch นะครับเป็นคำด่าเรียกผู้หญิงแคชอยู่ในนั้นหรือเปล่าแคท อยู่เงียบๆไว้ ต้องไปหาเธอมาอย่างเร็วเลยสินะ ทำอีกรอบ อ้าวแม่งล็อกทาง ใช่แล้วแคท Keep it up ขัดขืนเข้าไว้ You can save her มึงช่วยเธอไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็รู้ ดาบก็สู้ได้ เอ้ยจะเกือบไปไม่ใช่เกือบเด้โดนแล้วแย่ที่สุด นี่เนี่ยมึงตัวดีเลย อยู่ไหนอีกวะตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ อัปเปอร์คัต เตะ อัปเปอร์คัต เออ ทำไมต้องอัปเปอร์คัตแหละ <coughs> ขออภัยด้วยครับ โอ้ย มาหมดแล้ว กับตัวข้างล่างเนี่ยสู้สนุกที่สุดแล้ว เตะเรียบร้อยอื้อ อ่า แนบ เย่ นะครับนะครับกงจักรเป็นอาวุธที่โกงมาก ทีเดียวเฮ้ยเฮ้ย ขังเขาไว้ไม่ไม่ใช่ตอนนี้ต้องไม่ใช่ตอนนี้สิ โอ้ยเยอะเลย ละ ลงไป อือ อย่า รีบฆ่าเดียบเพราะว่าเราเป็นห่วงแคท ไปกินเย่ เฮ้ยได้ยินเสียงโอ้ชิต เออเต็มเต็มโอ้ย กะจะฆ่าไอ้พวกนี้ก่อนเดี๋ยวเนี่ย ไปไหนกันวะ เฮ้ยเกือบ เอ้ยอัปเปอร์คัตลงมา อย่าหนีเลยเย้ แหลกครับ อ่ะกำลังเดือดได้ที่แป๊บนึงขอเก็บเลือดกัน <laughs> เป็นห่วงแคทแต่ขอเก็บเลือดกันเอ้ยไม่ใช่เลือดเงินเป็นห่วงแคทหรือเงินกันแน่เนี่ยแคทอยู่เนี่ยหรือเปล่า วิ่งติดวิ่งติดขออภัยครับ โอ้ย god เอ้ยพุทธเจ้าพุทธเจนอยู่นั่นไปเร็วไปไป ออกมาซะ ที่นี่จะหนีไม่ได้ วิ่งหนีจากที่นี่บ้าจริง มีใครได้ยินกูไหมเนี่ย นะครับเราอยู่ในโลกลิมโบนะครับส่วนคนอื่นอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง บ้าจริง ที่นี่มันกำลังติดเชื้อลิมโบกำลังกัดกินโลกแห่งความจริงนะครับ หวังว่าแคทจะโอเคมีของให้อัพไม่จำเป็นไม่จำเป็น เอ๊ะไอ้นี่เต็มยังวะ เด็กผู้หญิงอยู่ไหนคิด ได้ยังไงกันเนี่ย ไม่รู้สิไม่รู้สิโอ้ มา ตะกี้ดันเต้พูดว่าอะไรวะไม่ได้ฟัง มัวแต่มองไอ้ตัวเลื่อยนะซอบอย เอ้ยลงไปอือ เอ้ยเกือบไป ไอ้ซอบอยแม่งฆ่าได้หมดเลย อุ้ยเต็มเต็มหน้า อัปเปอร์คัตยังยังยังอือ ฮะเก็บเลือดหน่อยนะ แล้วก็ไม่มีของแล้วใช่ไหม มาเรามาดวลกันซอบอย เย่เย่ เต็มพลังเย่ อีกหน่อยนะ อัปเปอร์คัตเย็ด รุนแรงมากครับอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยแล้วทำไม เลื่อยมันอัปเกรดขึ้นมาไงฮะ เลื่อยมึงอัปเกรดได้เหรออืออุ้ยแม่งหันสีข้างให้ฉลาดจริงๆมา ดวลกันซึ่งหน้า เย่ วู้ เท่ด้วยครับต้องเท่นะครับ โอ <laughs> เคไป มีเลือดตรงนี้เก็บเลือดไป เย่เย่ เฮ้ย ข้างหน้าเหมือนเห็นแคทอยู่วะ ฮะ
What was that?
อะไรอะ เชด ซามูไรพเนจร <laughs> มึงยิ้มทำไมเนี่ย
What are you smiling at?
เอ้ยยิงยิงเชดเอ้ย มีการแหวกมิติ เปิดวาร์ปเหรอ วินวอล์กเหรอ แน่มาข้างหลัง เฮ้ยหลบได้ดิจิตอล
It's on, bitch.
มาเลยไอหมา เออ นะครับเราต้องอาศัยจังหวะ counter attack ของมันนะครับอย่างนี้เอ้ยพลาด yes อือเอ้า เนี่ยครับรอแม่งวิ่งรอแม่งวิ่ง ยิงไป เย่ ลงไปอุ้ยเฮ้อ ไอตัวนี้เคี้ยวยากนิดหน่อยครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงชนะแน่เย่ อุ้ยยิงสวนหน้า เย่ อ้าวกลับมานี่นะเว้ย ช่างมันเดี๋ยวครับมันหนีไปอ่ะประตูเปิดแล้วเราไปหาแคทกันดีกว่ามันคืออะไรอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยนั่นแคทอยู่นั่น แคทอยู่นั่นแคทอยู่นั่นแคท แคทไม่ได้ยินกู
Dante,
I'm here.
นันเต้กูอยู่นี่กูอยู่นี่
what to do?
ไม่รู้จะทำอะไรเลยเวอร์จิลอยู่ไหน
I don't know. Uh, he's probably in the in the server room.
ไม่รู้สิเขาเหมือน กับแบบจะไปห้อง server room แต่แบบ
He might be trapped in limbo.
บางทีเขาอาจจะติดอยู่ใน Limbo
I don't know.
เราจะไปยังไงไม่รู้สิก็ติดอยู่ที่นี่
From Limbo to break
มีบางอย่างที่ฉันทำจาก Limbo แล้วช่วยเธอได้ไหม
Think.
คิดสิ คือเขาคิดอยู่ใจเย็นๆมันอาจจะได้นะ
There may be a way. I'll guide you.
เดี๋ยวฉันจะนำเอง จะนำทางให้นะครับโอเค part นี้เราก็จบลงอย่างเรียบง่ายนะยังรู้สึกเร็วเลยแก โอเคแบบไหนดูแรงเย่ เอส เอส นะครับมันเรื่องธรรมชาติกุญแจก็ไม่ได้เก็บประตูไม่ได้เปิดล็อโซ่เหลืออีกอันนึงนะ โอเคแล้ว part หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับเย้
Please tell me why did you turn your back right to me? You drive me crazy!